เอ้ยช
รอบนี้ก็มีล่วงแหละ
นชน
โอ้ย กูเปียกหมดแล้วเนี่ย
สาดในสงกรานต์เลย
เจอประจำตอนปาร์ตี้ปีใหม่
เอ้าปาร์ตี้เริ่มเว้ย
เดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนนะ พอดีมีธุระเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะไว้วันหลังนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เพิ่งมา
อะไรวะ
ของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอะกูถีบแท้กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบหนาเขาแท้ๆอะของแท้
เอ้ยร้องเพลงหน่อย
ไม่เอาอ่ะ
เอ้ยไหนๆก็มาโอ้ยเอานะ
ไม่กล้าร้อง
เอาหน่อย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 
เพลงก่อนเพลงก่อนเพลง
เพลง
เพลงเปิดพ่อเว้ย
อยากอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอไซค์อยู่ที่กทม รวมสร้างตำนานรักทรหดแพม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 
ขอร้องหน่อยขอร้องหน่อย
เดี๋ยวขออีกเพลงขออีกเพลง บัวลอยเจ้าเดือดยาทำไมสักเจ็บไม่ใช่เหรอเจ็บไม่ใช่เหรอเสียงปืนได้เกิดมาเจอเธอทั้งทีไม่ว่ายังไงจะร้องว่าปล่อยเธอไปจากฉันสามีสามี นักร้อง
ไอ้นี่ตัวใหญ่5 วิ
เอ๊ะทำไรภาษา
เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยพี่ขอ3 วิไป
ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธมา3 วิอ่ะ 1 2 2 3ดีไหมนะได้เดี๋ยวยัง3เป็นไงล่ะหวานเจี๊ยบ
A few moments later.
เมษาไม่ต้องส่งงานลูกค้าแล้วหรอ
แชร์ลูกค้ามาเด้อพี่
เดี๋ยวมีมายากลมาโชว์ให้ดู
เฮ้ย เน่ เฮ้ย
อันนี้ บอก ผมจะแทงเขาในปากนะ
เออ
อ่ะ
ผิดด้าน ผิดด้าน อยู่นี่ผิดด้านผิดด้าน เอาเลยเอามา เฮ้ย อุ้ย กระโดดกระโดด กระโดด
คนเดียวเลยมั้ง โอ้
ใจทำเกินดิ ผมอยากเห็นคนไทยทุกคนบินได้
เฮ้ย
Are you ready? Are you ready?
1
2 3 4
5 6 7
8 9
10
เกมเนี้ยไม่ได้แดกกูหรอกเกมเนี้ยไม่ได้แดกกูหรอก
มา Are you ready? Yeah. Are you ready?
Yeah. 1
2
จับกูทำไมเนี่ย
เลย นาน
จัน
ละ
เชียงอ้าว
อ้าวจันละอะไร
ระยอง
จันทบุรี
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปฉี่ก่อน
โอเคโอเคโอเค
โอเค
นะ
คอน
นา
ยก
ชี
อาชาโด ชีชีโดโด
เฮ้ยเดี๋ยวไปฉี่ก่อนนะ
แล้วเหรอ
กินเยอะ
นะ
คอน
ลาด
ชะ
บุปะ
คิดนานคิดนาน
โอ้ย
คิดนานไป
ปวดฉี่เดี๋ยวไปฉี่
ไม่ต้องฉี่แล้วนี่ยิงก่อนเอาขวดมาให้แล้วนี่ ฉี่ตรงนี้เลย
หมานคุ้มวันเนี้ย จับฉลาก
อ้าวเบซังจับฉลาก
อยู่นี่ครับ ไปนี้แล้วกันเนาะ
อ้าวของบี้ได้ของบี้
เฮ้ยไอ้บี้เอาอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้โฟนเฮ้ยเฮ้ย
เอาของใคร
ได้ของเบสซัง
เบสซังมาแล้วครับ อ้าวไม่ดีใจเพื่อน ดาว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 
อย่าเดิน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 อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน เฮ้ยไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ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 
อุ้ยมึงอย่าหันไปนะ โอ้ยกูบอกอย่าหันไป
โอเค
นี่มึงดูไอ้ท็อปสิน่ากินมาก หมาล่าเสียบไม้น่ากินมาก
น่ากิน
ลูกสาวไปปิดจัดการอีหมาล่าดิ ลุยแล้ว
มาให้อีไปเลย
เออ
พี่ท็อปคะ
ครับ
เรียกไว้ให้หน่อยค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่พี่เหรอ
เขาเรียกมึง
อ๋อ ว่าไงครับ มันแปลกมากนะ
ขอช้อนแก้วหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ป้อนไหมพี่
โอ้ยหลบไปผัวกูดอก
เฮ้ย
ชะนีนี่
อะไรวะ
รักเขาคนเดียวใช่ไหม
ใช่
พี่บี้ค่ะ เปิดโซดาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เอาได้ครับได้ ครับ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ พี่ค่ะ เปิดโซดาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ว่าแต่เปิดโซดาเลยเปิดใจพี่ก็พร้อมให้หนูเสมอเลย
ให้หนูช่วยไหมคะ
เอ้ย ไหว้พระลูกเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่ท็อปค่ะ เปิดโซดาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ
เปิดเป็นไหมคะเนี่ย
มานี่ค่ะอีดอกเดี๋ยวจะเปิดให้ นี่ กูก็เปิดได้ ไม่ต้องคนอื่นเปิดเองโตแล้วมาพี่ท็อป
เดี๋ยวพี่เปิดให้หมดเลยเนี่ยไป เปิดห้องอ่ะ
เข้าใจ
แกไม่ต้องไปคิดมาก ใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบนั้นแหละ ใช่ไหม ไม่ต้องคิดมากนะปล่อยมันไปลืม
กูเห็น
เอ้ยชนด้วยเพื่อน ลังสิตไม่ถอย มันลังสิตมันลายเว้ย ชนนะชนชนชน แต่งกันเมื่อไหร่เนี่ย
แต่งกันวันจันทร์นี่
พอดีผมเป็นบาร์เทนเดอร์เก่า ตอนนี้ผมจะทำค็อกเทลแบบสไตล์อาหารที่กินตอนกลางวัน
อุ้ย
Enjoy ครับ
อุ้ยกลิ่นพิซซ่าหอมมากนะฮะ
ค็อกเทลพิซซ่าครับ
อร่อย
เฮ้ย
วันนี้เรามาอยู่กันในปาร์ตี้งานปีใหม่นะคะอุ้ยตายแล้วคนก็จูจีกันเกินไปหรือเปล่าคนจนอิจฉาค่ะ เอาสาว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ข้างหลังเขาทะเลาะกัน เฮ้ยเฮ้ยมีเรื่องเฮ้ย
ไม่ไหวไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย
อ้วกไอ้หลงนะเว้ย
ไหวปะคะพี่ไหวปะคะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ้วกแล้วอ้วกแล้วไม่ไหวไม่ไหว
ตายแล้ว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 
ไอ มา
อันนี้จ้าบอดเลย
ตานี้
92 เด้
เฮ้ย
กินเรียบครับผม
หยุดหยุดจะไปไหนกัน จะมาเล่นด้วย
เอา
กูเอง
ไม่พูด
ไปเอาชุดตำรวจมาจากไหน เปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟ ตำรวจมา ครับสวัสดีครับ
มีคนร้องเรียนมาว่าบ้านหลังนี้เสียงดัง กี่โมงกี่ยามแล้ว
อ๋อพอดีเพื่อนป่วยครับเขามีอาการเหมือนมีของเข้าไปในตัวครับ
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
เช็คก่อนค่ะเช็ค
ร้องนี่ร้องนี่ร้องกูไม่ใช่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับคุณตำรวจเห็นไหม เพื่อนผมเหมือนโดนผีเข้าครับคุณตำรวจ
ใช่ครับไหวไหมเนี่ย
กูไม่ใช่ ออกไปจากบ้านกู ออกไป ออกไป โอ๊ยออกไป ไปบวชต่อค่ะ
อุ
ไทยอ้ำอ้ำ
เฮ้ยเล่นเกมก่อน
จะอ้ำอะไรเนี่ย
ไทยไทย
นี่
เชียง
ไม่
เชียง
โอ้ย เล่นเกมก่อน
เฮ้ยว่านะเฉาอ่ะปาร์ตี้เนี้ย เพราะอะไรรู้ป่ะไม่มีผู้หญิง
เฮ้ย
ถูกป่ะ
พูดมีเหตุผล
ใช่แม่งของโปรดเพื่อน
จริงเหรอ
แล้วมา
นี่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 
เฮ้ย อะไร
นี่นี่ โอ้โห น้องอามิน้องอามิไหม
ไหนคนไหนอามิคนไหน
นี่นี่นี่คนนี้อามิเลยนี่
อุ้ย
เลือก
ผมขอไม่เลือกนะครับพอดีผมสายธรรมะ
อุ้ย
อุ้ยเรื่องเนี่ย
เมียโทรมา ตัดสายเลย
ก็กลับไปง้อย
มาโทรมาอีกอ่ะ
ไหนรับไปข่มดิ
ตัดสายดิ นี่ ปิดเครื่องอ่ะ เอาชนด้วยเพื่อน
ชนด้วยของแท้ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอย่างนี้แล้วเมียไม่ว่า
เดี๋ยวไม่ว่าแล้วพี่ไม่ถ้าเจอนะเหี้ยกูต้องสับศอกเลย
เดี๋ยว
เรียกว่าสับศอกแบบ ไม่ไปไหนวะ มึงไปไหนวะ โอ้ย กูรู้แล้ว ไงอะไรเนี่ย
ศอกเหรอ
แขนอยู่นั่นละ
ไม่ต้องเสียใจนะเพื่อนไม่ต้องเสียใจไป
มันตายตามมาหลับเลยเหรอ
กูยังไม่ตาย เล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้เสียดายเลยพี่
หลับตั้งแต่เช้าอ่ะ กูเมา
โอ้นี่เหลือเยอะนี่ ตอนเลยปะ
ปาร์ตี้กัน
อะไรอ่ะ
มาปาร์ตี้ไง
ปาร์ตี้อะไรเขาเลิกแล้วนี่มันตี 3แล้วเขาจะกลับบ้านแล้วไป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 เก็บของเก็บของ
มาก็ดีนะช่วยเก็บของเลย
ไปเก็บของเลย ปีใหม่ 2024 นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับร่ำๆรวยๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม happy มีความสุขทุกคนใครที่กำลังเรียนอยู่ก็ขอให้ได้เกรดดีๆครับใครที่ทำงานอยู่ก็ขอให้ได้เงินเดือนเพิ่มนะครับผมสวัสดีเจอประจำขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
30แล้วเว้ย